เมื่อความชั่วร้ายกลับคืนมาอีกครั้ง ความหวังเดียวของเหล่ามนุษย์ก็คือราชินีอิโลราดาแนน สายเลือดสุดท้ายแห่งไคเมเรีย จอมเวทสูงสุดแห่งอาณาจักรทั้งเก้า เธอคนเดียวที่สามารถต่อกรกับเหล่าปีศาจและปกป้องโลกนี้ได้ สวัสดีค่ะอยู่กับนุ่นช่อง ManawMovie กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Willow ซีซั่นหนึ่งตอนที่หกหลังจากที่พวกโทนบุกไปที่โบลิเวอร์และจับตัวคิดกับบิลโลกลับมาที่ค่ายของพวกโทน ซึ่งค่ายของพวกโทนมีชื่อว่าสเกลลิน พวกเขาทั้งสองถูกจับมาไว้ในกรงขังนก ซึ่งกรงขังที่อยู่ข้างพวกเขาก็มีชายคนหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าแมดมาทิแกน แมดมาทิแกนก็คือพ่อของคิดที่หายสาบสูญไปนั่นเอง เขาอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้ว ยังไม่สามารถออกจากที่นี่ได้เลย ระหว่างนั้นเอง หัวหน้าของพวกโทนมีชื่อว่าลอร์ดซาลิดก็ได้เดินเข้ามา ส่วนอีกคนมีชื่อว่าฟันเคนเป็นน้องชายของลอร์ดซาลิดส่วนคิดเธอก็ได้แนะนำตัวว่ามาจากเทียแอตลีน ส่วนเพื่อนๆ พวกเขาก็มาที่สเกลลิน เพื่อตามมาช่วยคิดกับบิลโล และพวกโบลิเวอร์ที่โดนจับตัวมา ซึ่งแท็กซัสบอแมนก็เคยมาที่นี่ เขาจึงนำทางให้กับทุกคน ส่วนทางด้านคิด เธอก็ถูกจับมานั่งเก้าอี้ทรมาน เพื่อเค้นเอาที่อยู่ของอีโลราดาแนน ตัดภาพไปที่เกดอน เขาก็เอาแต่จีบดาแนน มันจึงทำให้ดาแนนรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา ระหว่างนั้นถ้ำก็ได้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น มันเป็นผลมาจากอารมณ์ของดาแนน ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และจะหยุดมันยังไง แต่เมื่อเธอจาม แผ่นดินไหวก็ได้หยุดลง ส่วนลอร์ดซาลิดที่เห็นว่าเกิดแผ่นดินไหว จึงคิดว่ามีคนมาบุกรุก จึงได้ขึ้นไปดูข้างบน ส่วนชายที่อยู่ในกรงขังที่จริงเขาไม่ได้ชื่อแมดมาทิแกน แต่เขาชื่ออัลลาแกส เหตุผลที่เขาต้องแกล้งเป็นแมดมาทิแกน ก็เพื่อไม่ให้พวกโทนฆ่าเขา ซึ่งพ่อของคิดก็เคยบอกไว้ว่าอัลลาแกสเป็นคนสมองตื้น และบอแมนยังบอกอีกว่า คนในกลุ่มที่อยากได้ชุดเกราะเป็นคนหักหลังพ่อของคิด แต่อัลลาแกสก็บอกว่าบอแมนโกหก เขาเป็นคนหักหลังทุกคน ส่วนทางด้านสกเปีย เธอก็เห็นว่ามีคนถูกจับมาที่นี่มากมาย เธอจึงจะไปช่วยพวกเขา แล้วให้บอแมนกับคนอื่น ลงไปช่วยคิดกับบิลโล บอแมนก็บอกว่าคนที่ถูกจับมา ก็จะเอามาทำเป็นน้ำเหลืองนี้ เพื่อทำให้พวกมันแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจึงได้ใส่ชุดเพื่อปลอมตัวเป็นหน่วยคอม แล้วลงไปตามหาคิดกับบิลโล ตัดภาพไปที่คิด เธอก็พยายามเอามือออกจากกุญแจล็อกมือจนหลุดออกมาได้ เธอจึงได้โยนเหล็กแท่งหนึ่งให้กับอัลลาแกสเพื่อให้เขาไขกุญแจออก แต่เมื่อเขาออกจากกรงได้ เขาก็เกือบตกหน้าผา แต่โชคยังดีที่คิดออกมาจากเก้าอี้ แล้วช่วยจับเขาขึ้นมาได้ทัน อัลลาแกสก็บอกว่าเขาจะพาเธอไปหาแมดมาทิแกน มันมีสถานที่หนึ่ง มันสามารถข้ามไปหาพ่อของคิดได้ แม้แต่พวกโทนก็ยังไม่รู้จักสถานที่นี้ ซึ่งคิดเองเธอก็อยากไปเจอพ่อของเธอ ตัดภาพไปที่พวกบอแมน พวกเขาที่ใส่ชุดหน่วยคอม ก็ได้เดินมาเจอกับลอสซาลิส ซึ่งเขาก็อยากได้หน่วยคอมหนึ่งคน ขึ้นไปดูแลพวกเชลยที่จับมา เกดอนที่ใส่ชุดหน่วยคอม จึงต้องไปกับพวกเขา บอแมนที่คิดว่าเกดอนเอาตัวรอดได้ พวกเขาจึงต้องออกไปตามหาคิดกับวิลโลกันต่อ ต่อมาเมื่อลอร์ดซาลิสกลับมาที่กรงขังนก พวกเขาก็ไม่เห็นนักโทษทั้งสามคน จึงสั่งให้ลูกน้องออกไปตามหาพวกมัน ตัดภาพไปที่เจด เมื่อเธอกระโดดเหยียบทางเดินไม้ มันก็ได้หักลง เธอจึงเกือบตกลงไปข้างล่าง ดาแนนที่เห็นจึงได้ช่วยดึงเธอขึ้นมา แต่ทว่าคาทาชลินเดียก็ได้ตกลงไปข้างล่าง แต่แล้วเมื่อพวกเขาเดินมาเรื่อยๆ เจดก็เริ่มสงสัยว่าบอแมนจะพาไปไหน บอแมนจึงได้ยอมรับว่าเขาจะไปที่สุสานวิกเกิลไฮ เขาจะไปเอาชุดเกราะไคมีเลียน ถ้าเราไม่มีชุดเกราะเราก็ไม่อาจช่วยพวกเขาได้ แต่เมื่อพวกเขาเดินมา พวกเขาก็เจอเข้ากับคิด วิลโล และอัลลาแกส เมื่อบอแมนกับอัลลาแกสเจอกัน พวกเขาก็ได้ทะเลาะกัน แต่เมื่อบอแมนใช้ดาบ คิดจึงได้เข้ามาห้ามเขาไว้ ซึ่งพวกโทนก็กำลังตามพวกเขามา อัลลาแกสจึงได้เปิดประตูห้องลับ แล้วพวกเขาก็เข้าไปข้างในกัน เมื่อพวกเขาเข้ามาถึงทางเข้าห้องสมบัติ ประตูที่เข้ามาก็ได้ปิดลง จากนั้นเสียงรูปปั้นก็ได้พูดขึ้นมา ถ้าพวกเขาตอบคำถามถูก ประตูห้องสมบัติก็จะเปิดออก ซึ่งพวกเขาก็คิดอยู่ตั้งนาน จนดาแนนคิดออก เมื่อพวกเขาตอบถูก ประตูห้องสมบัติจึงได้เปิดออก บอแมนกับอัลลาแกสก็ได้แย่งกันเข้าไปหาชุดเกราะ แต่เมื่ออัลลาแกสหาเจอ พวกเขาก็ได้ต่อสู้เพื่อแย่งชุดเกราะกัน ส่วนคิดเธอก็ได้มองเห็นดาบของพ่อ เธอจึงได้เดินเข้าไปแล้วหยิบดาบขึ้นมาดู จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงของพ่อดังมาจากอีกฝั่งหนึ่ง เธอจึงจะเข้าไปช่วยพ่อ แต่ทว่าห้องสมบัตินี้ก็กำลังจะถล่ม ดาแนนกับเจดจึงได้พาคิดออกไปจากห้องนี้ แล้วประตูห้องสมบัติก็ได้ปิดลง เมื่อพวกเขาเดินออกมา พวกเขาก็เจอเข้ากับพวกโทน เกดอนที่ปลอมตัวเป็นหน่วยคอม ก็ได้โยนไม้เท้าคืนให้กับวิลโล ส่วนอัลลาแกสที่สวมชุดเกราะก็ได้โผล่ออกมา แล้วพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มต่อสู้กัน พวกโทนและหัวหน้าก็ได้ถูกพวกเขาจัดการลง แต่ทว่าอัลลาแกสก็บาดเจ็บ ซึ่งชุดเกราะไคมิเลียนที่เขาใส่อยู่มันไม่ได้ผล จึงได้มอบชุดเกราะให้กับบอแมนพร้อมกับกุญแจ แล้วพวกเขาก็ได้หนีออกไปทางลัด ส่วนอัลลาแกสเขาจะขวางพวกโทนไว้ให้ และพ่อของคิดก็ได้ฝากมาบอกคิดให้ช่วยปกป้องอีโลราดาแนนด้วย จากนั้นเขาก็ได้เข้าไปต่อสู้กับพวกโทนที่แห่เข้ามาเป็นจำนวนมาก ส่วนพวกบอแมน พวกเขาก็ออกมาโผล่ที่พื้นล่างของถ้ำ ซึ่งตอนนี้ถ้ำก็กำลังจะถล่ม พวกเขาต้องรีบออกไปจากที่นี่ แต่ว่าคิดเธอก็ไม่ยอมไป เธอได้ทะเลาะกับดาแนน เพราะว่าเธอกำลังจะช่วยพ่อได้อยู่แล้ว แต่ดาแนนก็ขอให้เธอช่วยออกไปจากที่นี่ก่อน ถ้าจะทะเลาะกันก็ไปทะเลาะกันที่อื่น ระหว่างนั้นเองหินที่อยู่ข้างบนก็ได้ตกลงมาข้างคิด มันจึงทำให้คิดตกลงไปในน้ำ แล้วพื้นที่เป็นรูมันก็ได้ปิดตัวลง เจดกับบอแมนจึงได้ช่วยกันเจาะ แต่ก็ไม่สามารถเจาะพื้นได้ ส่วนคิดเธอก็พยายามว่ายขึ้นไปข้างบน วิลโลจึงได้ใช้เวทมนต์พยายามเจาะพื้นที่แข็งนี้ แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ วิลโลมีพลังไม่มากพอที่จะสามารถเจาะพื้นนี้ได้ อิโลราดาแนน เธอก็เจอคาถาที่เธอได้ทำหล่น เธอจึงได้ได้เวทมนต์เพื่อที่จะเจาะพื้นช่วยเหลือคิดออกมาให้ได้ ส่วนคิดเธอก็ได้หมดแรงลง ตัดภาพไปที่เอลิก เขาก็ได้ยินเสียงเรียกที่น่ากลัว ดังมาจากประตู เอลิกไม่สนใจเสียงเรียก เขาจึงพยายามเดินที่จะออกไปจากที่นี่ แต่เมื่อเขาพยายามมากแค่ไหน เขาเดินวนกลับมาที่เมืองเดิมตลอด เมื่อเขาหิวน้ำจึงได้ไปกินน้ำที่บ่อแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นเอง เอลิกก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง ขอความช่วยเหลือ เมื่อเขาเดินมาดู เขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกจับมาขังเหมือนกับเขา แล้วตอนที่หกก็ได้จบลงไป ตอนที่เจ็ดจะเป็นยังไงต่อไปก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ